วันนี้ขอเสนอตอนเซิร์ฟปิด ให้เสียงภาษาไทยโดย Kapjor สวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ ผม Kapjor ครับ วันนี้นะครับเซิร์ฟปิดสามทุ่มเออประมาณสองทุ่มห้าสิบห้าเซิร์ฟปิดนะครับพี่ๆน้องๆผมแจกไม่ได้ เออ ที่ผมนัดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้สามทุ่มน่ะ โอ้โห มันเข้าไม่ได้ครับเพื่อนๆ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ถ้าเซิร์ฟเปิดนะครับ ผมจะแจ้งเวลาไปนะครับ ผมจะลงคลิปไป แล้วผมจะแจ้งเวลาเหมือนเดิม เสียดายมากอยากแจกกับเพื่อนๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาปิดเซิร์ฟเพราะอะไรเซิร์ฟมีปัญหาอะไร ไม่รู้เขาจะอัปเดตเลยไหมนะ เออ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ มีการอัปเดตใหม่ก็ได้ โอเคครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกัน บ๊ายบาย